รอบทองคำแท้ท้าวเวสสุวรรณขึ้นใหม่ ทรงจำปีกับสามรูปแบบดีไซน์ ยกซุ้มหัวสิงห์พร้อมฝังเพชรที่ตา ปะซุ้มฐานฝังเพชรแบบตัดใบ ปะทองยกซุ้มที่ฐานเสริมงานแกะลายแบบร่องลึกเพิ่ม detail ให้มีความโดดเด่น ปะซุ้มมุมพร้อมแกะลายเปลวเพลิง ตัวเรือนเน้นความเรียบหรูของเนื้อทองแบบขอบซาติน โชว์งานฝีมือแกะลายเพื่อดึงดูดความงามของพุทธศิลป์ให้โดดเด่นมากขึ้นเป็นพุทธศิลป์ปี หกสาม จากวัดจุฬามณี ดีไซน์ที่สองเน้นงานยกซุ้มหัวสิงห์ที่เป็นทองคำแท้ และอีกหนึ่งดีไซน์กับซุ้มดอก ปะซุ้มที่ฐานพร้อมลายเปลวเพลิงแกะแบบร่องลึกดึงสีลงยาและความงามของเหรียญพุทธศิลป์ให้โดดเด่นมากขึ้นคงความเรียบร้อยของรอยพับของขอบทอง และการอัดอะคริลิกกันน้ำอย่างดีเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อรวยรุ่นรวยบันดาลทรัพย์และเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี เราจะมาเปรียบเทียบสองเหรียญนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังลังเลใจว่าอยากจะเลี่ยมกรอบทองท้าวเวสสุวรรณแต่อยากจะเลี่ยมเป็นแบบหัวสิงดี หรือจะเป็นซุ้มดอกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะสองแบบนี้แตกต่างกันที่ตรงหัวตรงนี้ค่ะ ซุ้มดอกนี้จะเป็นงานออกแบบใหม่ของทางร้านของเรานะคะ จะปะซุ้มข้างบนตรงนี้หนาๆเลยนะคะ มีซุ้มย้อยบ่าด้านข้างมาค่ะ ซุ้มหัวสิงก็จะเป็นรูปหัวสิงแล้วก็ปะซุ้มบ่าด้านข้างมาเหมือนกันส่วนตรงหัวด้านบนจะเพิ่ม detail ของตัวเหรียญเพื่อเชื่อมต่อกับสร้อยคอได้โดดเด่นมากขึ้นส่วนตรงด้านข้างที่เก็บขอบทั้งหมดจะทำการแกะลายเพื่อดึงความสวยงาม เพื่ออำพรางรอยกระแทกเวลาเราใส่ไปนะคะปรับซุ้มหัวสิงนี้ด้านข้างจะเป็นแบบเกลียวหน้าค่ะเหรียญเป็นของหลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นรวยบันดาลทรัพย์ลงยางานก็จับกรอบตามพอดีทรงเป๊ะๆของหลวงพ่ออิฐนะคะ จะเป็นงานพุทธศิลป์ค่ะ ดอกก็จะมี detail ที่สวยงามล้อกับตัวเหรียญพุทธศิลป์มากๆใครที่ชอบแบบฝังเพชรก็จะได้เป็นแบบแรกที่ดูไปในคลิปนะคะ เหรียญจะมีความโดดเด่นมากขึ้นด้วยงานที่เราออกแบบตามสไตล์ที่ให้เข้ากับตัวเหรียญค่ะ คุณชอบสไตล์แบบไหนทั้งสามแบบนี้สามารถแคปภาพแล้วสั่งทำกันได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงค่ะ ลองคิวช่างกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เพื่อทักหาเราปรึกษาทีมงานของซอได้และเช็คอินกันมาที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีคลองสองนะคะ